สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แหม่มจะพาทุกคนมารู้จักกับต้นหอมหมื่นลี้ หรือต้นกุ้ยฮวา ดอกกุ้ยฮวา เป็นไม้มงคลของจีน มีความหมายว่าดีสูงส่ง วิเศษ นิยมมอบให้เพื่อน แทนความหมายให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ จากที่ค้นหาสรรพคุณในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในประเทศจีนเขาจะใช้ดอกหอมหมื่นลี้ผสมในชาเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม และใช้ทำแยม เค้ก และไวน์ สกัดทำยารักษาโรค สกัดเป็นหัวน้ำหอม ลำต้นยังเป็นวัสดุชั้นยอดในการทำไม้แกะสลัก เปลือกไม้นำมาสกัดเป็นสีย้อมได้ และยังมีการนำไปทำเหล้าได้ด้วยนะคะ ชาดอกกุ้ยฮาวาสามารถรักษาอาการปวดหัวนอนไม่หลับ ไอและคลายความเครียด บำรุงระบบย่อยอาหาร สรรพคุณเยอะอย่างนี้แม่แหม่มก็เลยต้องจัดมาค่ะ และน้องก็กำลังออกดอกนะคะ กลิ่นน้องหอมมากๆเลยค่ะ ต้นที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นต้นทดลองปลูกนะคะ เพื่อที่จะดูการเจริญเติบโตของน้อง สรุปว่าผ่าน